รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้ รายการลุยขอบสนามกับพี่เชาครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วครับในช่วงเวลา 10:30 น.นะครับช่อง T Sport Channel นะครับอยู่กับพี่เชาชาวลิตย่อมดอนกันตรงนี้เลยนะครับเรื่องราวข่าวสารของฟุตบอลรากหญ้ากีฬาชุมชนตำบลหมู่บ้านนะครับที่ทีมงานของเรานะครับตะเวนแต่ละจังหวัด แต่ละภูมิภาคนะครับดังนั้นนะครับใครที่มีกิจกรรมนะครับอยากให้พวกเราไปสัญจรหรือว่าไปเยี่ยมชมก็ส่งกันมานะครับหน้าแฟนเพจลูกหนังติดล้อนะครับ ID Line ก็ TV406 นะครับหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ0814065102นะครับวันนี้นะครับกิจกรรมของเราจะไปที่ภาคใต้กันนิดนึงนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับไปที่การแข่งขันฟุตบอลแพภูตะวันนะครับที่สนามแพภูตะวันสเตเดียมนะครับก็อยู่บนเขื่อนรัชประภานะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับรายการนี้ครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลU12 ปีก็มีทีม ดังๆนะครับแต่ละจังหวัดร่วมกันแข่งขันทั้งหมด 24 ทีมนะครับผลปรากฏว่าในการเตะวันที่ 23 และ 24 นะครับก็ได้คู่ชิงชนะเลิศนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมแพภูตะวันท่าเรือจูเนียร์นะครับเจอกับทางด้านและกาซี่นะครับแพภูตะวันนะครับก็ได้ครองถ้วยชนะเลิศนะครับพร้อมเงินรางวัล 30,000 บาทนะครับรองชนะเลิศก็เป็นและกาซี่นะครับถ้วยและเงินรางวัลอันดับ 3 ครับทีมซันเซ็ตนะครับก็ได้รับถ้วยและเงินรางวัล 7,000 บาทนะครับอันดับที่ 4 รวมเพื่อนสุราษฎร์ธานีนะครับนั่นแหละครับเป็นกิจกรรมนะครับในการแข่งขันฟุตบอลเที่ยวเขื่อนรัชประภาและก็แข่งขันฟุตบอลในช่วงวันหยุดต่อเนื่องนะครับซึ่งในการนี้นะครับก็มีนายกเทศบาลบ้านเชี่ยวหลานนะครับแล้วก็คุณณรงค์ทองมุสิทธิ์นะครับประธานจัดการแข่งขันก็มอบถ้วยรางวัลแล้วก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับไปติดตามกันครับ
ผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับตลอดระยะเวลา 2 วันก็ตั้งแต่เมื่อวานมาจนถึงวันนี้นะครับสนามภูตะวัน FC รู้สึกยินดีและมีเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้ต้อนรับนักกีฬาทุกทีมนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันยูสคัพครั้งที่ 1 เป็นบรรยากาศที่งดงามเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางบ้านเชี่ยวหลานเราได้มีโอกาสได้ต้อนรับนักกีฬาจากหลายๆทีมจากหลายจังหวัดชื่นชมทีมชนะเลิศจากโรงเรียนพระไทยคอนแวนต์สโมสรท่าเรือจูเนียร์นะครับที่ได้รับ รางวัลชนะเลิศ 30,000 บาทนะครับแล้วก็อีกทีมอื่นๆนะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับสำหรับการแข่งขันทุกๆครั้งนะครับและก็ในโอกาสครั้งต่อๆไปนะครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการต้อนรับจากทุกทีมอีกเช่นเคยนะครับสู่สนามภูตะวัน FC นะครับและในโอกาสวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกทีมนะครับ ครับ
ทีมแพรภูตะวันนะครับพระฤทัยคอนแวนต์สโมสรการท่าเรือจูเนียร์ได้รับเกียรตินะครับที่มาเข้าร่วมรายการนี้นะก็ถือว่าตามเป้านะครับว่าขอแค่เข้าชิงนะครับ ก็ถือว่าเด็กมีกำลังใจทุกคนครับสู้ทุกคนนะครับครับผมขอบคุณครับ
รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นประตูผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมครับ ก็จะมุ่งมั่นทำต่อไปครับ
ดีใจครับได้รางวัล เอาเลย
สวัสดีครับวันนี้น้องๆ PP อันดามันเลกาซี่ก็ถือว่าทะลุเป้านะครับตั้งเป้าแค่4ทีม เป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ดีใจกับน้องๆ หลายๆ คนที่พัฒนาดีขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ
ภูตะวันยังต้องยืนและบังนั้นมันไม่ได้อรรถรสเราดูทางด้านของหมายเลข20คืนกลับหลังไปเบิ้ล
ฟุตบอลภูตะวันครับ ยุทธลีกครั้งที่ 1ทำการแข่งขัน 2 วันก็ได้สิ้นสุดลง และก็หาผู้ชนะเลิศได้แพภูตะวันและก็ท่าเรือจูเนียร์ผมได้นามฝ่ายจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็ขอขอบคุณผู้เกี่ยวข้องนะครับ ทีมฟุตบอลทุกทีมนะครับที่ว่ามาจากกรุงเทพมาจากประจวบมาจากกระบี่มาจากนครและก็มาจากภูเก็ตนะครับที่และก็สุราษฎร์นะครับที่ได้มาการทำการแข่งขันในครั้งนี้นะครับขอกราบขอบคุณทุกทีมนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ขอขอบคุณรายการลูกหนังติดล้อนะครับ มากๆนะครับที่ได้มาให้โอกาสกับเด็กๆนะครับขอบคุณผู้ตัดสินนะครับเมืองสุราษฎร์นะครับขอบคุณช่างภาพนะครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกที่นะครับขอบคุณโค้ชผู้ฝึกสอนทุกๆทีมนะครับขอบคุณพี่น้องผู้ปกครองกองเชียร์และที่สำคัญที่สุดคือขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีบ้านเชี่ยวหลานซึ่งท่านเป็นเจ้าบ้านนะครับและก็ท่านให้การสนับสนุน ทางสนามภูตะวัน FC อย่างนี้มาโดยตลอดนะครับ ผมในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้องขอบคุณมากครับ
คนเสื้อสีชมพูก็เฮียแปะนะครับเจ้าของแพภูตะวันนะครับเป็นลุงของน้องๆเด็กๆนะครับก็ส่งเสริมเด็กๆเยาวชนนะครับในพื้นที่ในการเล่นกีฬาฟุตบอลนะครับและก็ยังมีสนามฟุตบอลสำหรับน้องๆเยาวชนในพื้นที่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูทีมต่างๆนะครับที่ร่วมการแข่งขันนะครับจำนวน 24 ทีม ทีมงานของเราอาจจะสัมภาษณ์ไม่หมดนะครับเพราะว่าเยอะเหลือเกินนะครับไปติดตามกันครับ
สวัสดีนะครับผมชาวลิตจันศรีนะครับตำแหน่งผู้อำนวยการอะคาเดมี่นะครับโรงเรียนสอนฟุตบอลจุฬา38นะครับวันนี้ก็นำน้องๆนะครับจุฬา38นะครับรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีนะครับมาเข้าร่วมกิจกรรมนะครับฟุตบอลแพภูตะวันนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ก็รู้สึกว่า น้องๆนะครับมีความกระตือรือร้นนะครับมีความตื่นเต้นแล้วก็มีความสนใจนะครับที่จะเข้าร่วมนะครับก็ขอขอบคุณทางด้านแพภูตะวันนะครับที่สำหรับ การจัดกิจกรรมดีๆนะครับสำหรับวันนี้ให้โอกาสพวกเรานะครับทีมฟุตบอลจุฬา38นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็วันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตแนะนำนะครับน้องๆนะฮะในทีมนะครับสมาชิกนะซึ่ง มีฝีเท้ามีความฝันนะครับจำนวน2คนได้แนะนำตัวเองนะครับแล้วก็ได้พูดถึงความฝันของตัวเองนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกรธนะช่วยชนะผมเป็นผู้เล่น แบ็กซ้ายกองหน้าครับ ผมได้เป็นกัปตันทีมแล้วก็ เพื่อนๆก็ดีครับขอบคุณครับ
ผมชื่อเด็กชายคณิตศรจินจีโลพันธ์ครับเล่นตำแหน่งกองหลัง
สวัสดีครับนายนิวัฒน์ถือศิลป์เป็นผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมโรงเรียนอรุณวิทยาทำหน้าที่ที่โรงเรียนก็เป็นครูพละศึกษาทีมชุดนี้ที่เราได้นำมาแข่งที่แพภูตะวันในรายการนี้นะครับเป็นทีมผสมกันระหว่างตั้งแต่ U10 จนถึง U12 ซึ่งของเราก็มานะครับแต่ด้วยว่าสรีระและอายุของเรายังไม่ถึงนัดแรกก็พ่ายให้กับจุฬา38 ไปนะครับแต่ความคาดหวังนะครับของทีมนะครับกับโรงเรียนคือต้องการสร้างเยาวชนขึ้นมานะครับเพื่อ มีผลงาน ในวงการลูกหนังของทีมชาติไทยก็ส่วนใหญ่เด็กๆนะครับก็จะไปมีส่วนหนึ่งนะครับที่มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งไปเรียนอยู่ที่โรงเรียนอรุณซึ่งรับเกี่ยวกับโควต้านักฟุตบอลก็ เด็กๆก็ทำเต็มที่สู้เต็มที่นะครับแต่ด้วยสรีระและอายุ นะครับก็แมตช์ต่อไปเดี๋ยว ยังมีโอกาสนะครับจะทำให้เต็มที่กว่านี้ขอบคุณครับ
เจริญพรนำมาพระบดิการนันทโชติชวโนเจ้าวาดวัดบางใหญ่ ตำบลลีเล็ดอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ก็พาน้องๆเด็กๆมาร่วมรายการของแพภูตะวันที่นี่นะครับตกรอบแรกนะครับเพราะว่าเด็กเพิ่งอายุ9ปี10ปีทั้งนั้นนะครับมาหาประสบการณ์วันนี้นะครับตอนนี้นะครับซ้อมกันอยู่ที่วัดบางใหญ่ตำบลลีเล็ดอำเภอพุนพินนะครับส่วนมากจะเป็นการซ้อมในรูปแบบของฟุตซอลที่เป็นหลักนะครับไม่มีสนามหญ้าเทียมเป็นของตัวเองแต่ว่ามีสนามฟุตซอลเป็นของตัวเองนะครับก็มีเด็กอยู่ประมาณ 40-50 คนนะครับซ้อมกันทุกวันนะครับในช่วงระยะเวลา ตอนเย็นนะครับตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 2 ทุ่มนะครับทุกวันก็โดยเฉพาะ เป้าหมายของพวกเราก็มุ่งเน้นที่จะให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในแนวคิดที่อยากจะให้เด็กเข้ามาใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนานะครับในสถานที่ของวัดมากยิ่งขึ้นนะครับผลงานที่ผ่านมาส่วนมากจะติดถ้วยรางวัลในรุ่นอายุ 15-16 ปีที่เป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเด็กเรามีเยอะในส่วนนั้นขอบคุณนะครับแพภูตะวันที่ให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นสถานที่จุดประกายความฝันของเด็กๆนะครับในอำเภอบ้านตาขุนในอำเภอพนมนะครับและอำเภอใกล้เคียงนะครับซึ่งนับแป๊ะนากาแกก็สนับสนุนเด็กๆอยู่ตลอดเวลานะครับนั่นก็อนุโมทนาขอบคุณนะครับแพภูตะวันโดยนับแป๊ะนากาที่ให้ความ สนับสนุนเด็กๆนะครับเพื่อพัฒนาเยาวชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีของพวกเราในรูปแบบของฟุตบอลฟุตซอลอย่างนี้เป็นต้นก็จะเป็นคนขอบคุณครับ
โทษวันนี้นั้น3 คนครับ เลือกมาเลยครับ3 คนที่ดีที่สุด
หนูชื่อเด็กหญิงลลิพัฒน์แสงแก้วค่ะ อายุ 12 ปีค่ะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติภูเก็ตค่ะ เริ่มเล่นฟุตบอลเมื่อตอนอายุ 11 ปีค่ะ ที่เล่นฟุตบอลเพราะว่าชอบและรักค่ะ เกมนี้เป็นเกมที่สนุกและได้เพื่อนๆด้วยค่ะ ขอบคุณพ่อแม่และโค้ชที่ช่วยสอนหนูค่ะ ขอบคุณแพรบุตวันที่ จัดรายการนี้ให้หนูได้แข่งขันค่ะ
ปิดท้ายที่น้องนักเตะสุภาพสตรีนะครับเป็นน้องผู้หญิงของเรานะครับก็ต้องติดตามดูนะครับว่าเธออาจจะเป็นนักฟุตบอลเยาวชนทีมชาติไทยก็ได้นะครับเราจะพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาในเบรกที่2ครับยังมีเรื่องของฟุตบอลที2นะครับมานำเสนอด้วยนะครับหลังเกมของน้าเทิดเทิดศักดิ์ใจมั่นนะครับที่คุม อุทัยธานี FC ในการลุยศึกไทยลีก 2 ครับบุกไปเยือนศุลกากรก็แบ่งแต้มมาด้วยนะครับเป็นฝีมือของนาเทอร์นะครับในการคุมทัพนะครับแล้วก็ยังต้องต่อเนื่องนะครับสำหรับฟุตบอล U12 ปีแพภูตะวันนะครับเดี๋ยวกลับมานะครับช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ